สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากมายเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงรายครึ่งปีนะคะ คุมเนื้อหาก็เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ค่ะ เรามาเช็คดวงกันได้เลยนะคะ ว่าพื้นดวงพลังงานไพ่ บอกเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีนบ้างนะคะ ขึ้นไพ่สามดาบนะคะ อาจจะมีเรื่องของความกลัดกุ้มใจ ความขัดแย้งนะคะ ชาริออตสามไม้ การพูดคุย อาจจะเป็นเรื่องของความรักที่ คือ เขาเรียกว่าไง มีความคิดเห็นที่มันไม่ลงรอยกัน และมีเป้าหมายในชีวิตที่เริ่มจะเปลี่ยนไปของใครบางคนนะคะ เอ่อ เขาอาจจะมีเป้าหมายที่อยากจะไปศึกษาต่อก็ได้นะ The Sun พระสังฆราชอยากไปเรียนต่ออยากสร้างตัวเองให้มั่นคงยังไม่พร้อมในการที่จะไปถึงขั้นครอบครัวก็ได้อยากมีเงินมีฐานะรา อัศวินเหรียญนะคะเอ่อสองไม้เท้าเพราะฉะนั้นเขาขอไปสร้างเนื้อสร้างตัวขอไปสร้างตัวเองให้ให้มันยิ่งใหญ่ให้มันเป็น emperor อะไรแบบนั้นเกิดขึ้นก็จะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันแต่มันไม่ได้แปลว่าเลิกนะแต่แค่อาจจะมีความน้อยใจนะเพราะท่านอาจจะมองว่าท่านต้องการ อืมเป็นเขาเรียกเป็นครอบครัวแล้วก็ได้หรือเป็นสิ่งที่มันชัดเจนมากกว่านี้แต่เขาคนนั้นก็ยังให้ตรงจุดนั้นไม่ได้นั่นความรักอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ในบางคนแต่บางคนก็อาจจะ มีแนวโน้มดีไปก็ได้ว่าสิ่งที่ผิดหวังสิ่งที่ไม่ได้ดังใจในช่วงที่ผ่านมานะคะอาจจะมองว่าในที่สุดแล้วเขาตกลงปรงใจเข้าถึงผู้หลักผู้ใหญ่ อ่ามั่นหมายแต่งงานเปิดตัวโดยเฉพาะใครที่คบหากับ ชาวราศีเมษ นะคะหรือชาวธาตุไฟ นะคะเมษสิงห์ธนูคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันพฤหัสอย่างเงี้ยนะคะคนเกิดวันจันทร์อย่างเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีนะคะถึงแม้ว่า ช่วงที่ผ่านมามันไม่ชัดเจนอะแต่ปักอ่าไอ้ครึ่งปีแรกเนี่ยมันชัดชัดเจนมันอาจจะแปลว่า ท่านมีโอกาสนั่นแหละมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นแบบนั้น มันเป็นสองกรณีนะคะคนที่จะ ที่อาจารย์มองว่าอาจจะผิดหวังเอ่อไม่ได้ดังใจเนี่ยมันก็มีแต่ อย่างคนวันเสาร์กับวันอังคารจะเป็นประเด็นเหมือนกันนะอาจจะมีการรอคอยไปสักระยะก่อนอะไรประมาณนี้โอเคเรื่องถัดไปที่เห็นจะเป็นเรื่องงานค่ะ ท่านมีเกณฑ์โยกย้ายใครที่ต้องการย้ายงาน ได้งานใหม่งานใหม่นี่งานดีด้วยนะ อาจจะไปทำงานต่างประเทศก็ได้บางท่านเนาะอืมสร้างเนื้อสร้างตัวจนร่ำรวยก็ได้นะไพ่ขึ้นแบบนั้นหรือบางท่านมีเกณฑ์ย้ายไป กินตำแหน่งใหม่ หน้าที่ใหม่สาขาใหม่อย่างนั้นก็มีนะคะหรือบางท่านมีเกณฑ์รับราชการ อ่าติดนายร้อยก็ได้ติดทหารตำรวจอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะ อ่าเรื่องงานก็ถือว่าปังนะคะสำหรับ ชาวราศีมีนที่ไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ ไม่ได้แย่นะอาจารย์มองนะอ่าแค่อาจจะมีความกังวลแต่ไพ่รอบข้างของ ชาวราศีมีนนะดีหมดเลยค่ะอ่ะเรามาดูไพ่ขยายอีกครั้ง มกรากุมภานะคะเราจะเจาะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาหกเดือนในแต่ละเดือนเดือนมกราไพ่ขยายไพ่อัศวินเหรียญค่ะ ไพ่ขยายไพ่อัศวินเหรียญได้ไพ่อะไรเดือนมกราคม อะไรที่จะเกิดขึ้นค่ะอ่าเป็นเรื่องของการมุ่งมั่นล่ะค่ะไพ่เนี้ยมุ่งมั่นเรื่องสร้างความมั่นคงเรื่องการหาเงินหารายได้ซึ่งท่านทำได้ได้ก้อนใหญ่ๆด้วยค่ะได้รับความสำเร็จเพราะความ เขาเรียกว่า active ความกระตือรือร้นความที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรทั้งสิ้นต่อให้เจอปัญหาก็ลุยลูกเดียวแล้วก็มันก็สำเร็จซะด้วยนะอ่ามันจะเป็นเรื่องของเงินนี่แหละเดือนนี้นะเดือนกุมภาพันธ์สามไม้เท้า นะคะไพ่ขยายสามไม้เท้าเป็นไพ่อะไรนะคะ เป็นไพ่เนี่ยดีมากเลยสี่ไม้ค่ะอ่ามันก็แปลว่างานที่วิตกกังวลเนี่ยตอนแรกก็จะย้ายบางท่านก็ไม่ย้ายละอ่าอยู่ที่เดิมมันนี่แหละอะไรอย่างความรักก็เหมือนกันตอนแรกเฮ้ยตัดใจจะเดินทางสายใหม่ไม่เลือกคนนี้ละคนใหม่น่าจะชัดเจนกับเรากว่าแต่แล้วไงก็ไปไม่รอดกันหรอกค่ะก็ยังรักกันนี่งอนกันไปอย่างนั้นนะเดี๋ยวก็ปรับความเข้าใจกันก็ยังไปต่อนะคะและเดือนนี้ก็ยังโดดเด่นในเรื่องของงานอีกนะมียอดมีออเดอร์เข้ามาเยอะก็ได้นะคะสามไม้อะเห็นเรือสำเภาที่ลอยลำนั่นแหละคือโอกาสเข้ามาแล้วมีลูกค้าเข้ามาเยอะก็ได้ได้ออเดอร์เยอะนะนั่นแหละ ใครที่เป็นเซลล์ยิ่งดีเลยค่ะนะไม่ว่าจะเป็นเซลล์ขายรถขายบ้านขายประกันอะไรก็ว่าไปได้หมดค่ะได้ ได้ยอดเยอะนะคะทะลุเป้าเลยต่อไปในเดือนมีนาคมค่ะไพ่ขยายสองไม้เท้าเป็น Strength นะคะไพ่แห่งความเข้มแข็งแข็งแกร่งผ้าผู้หญิงกับสิงโตค่ะเพราะฉะนั้นท่านจับงานใหญ่ๆได้เลยนะคะเนี่ยมีช่องทางพระอาทิตย์สาดแสงมามันแปลว่าโอกาสช่องทางฟ้าเปิดดวงเปิดให้ท่านแล้วเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังท่านอีกต่างหากนะคะเออท่านมีองค์ รัชกาลที่ห้าก็ได้นะคะไพ่พระสังฆราชปู่ฤาษีก็ได้ปู่ฤาษีตาไฟก็ได้นะคะคุ้มครองอยู่เปิดทางให้ท่านอยู่นะคะเดือนเมษายนท่านมีเกณฑ์ไปต่างประเทศ อ่าไม่ว่าจะไปทำงาน หรือไปเที่ยวได้ปลอดภัยแต่ไพ่ขยายเป็นอะไรเปิดดูค่ะ อ่านะคะประกาศข่าวดีเลยค่ะไพ่ Judgment นะอ่าเนี่ยใครสอบรับราชการได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้งานใหญ่ๆร่ำรวยถูกรางวัลใหญ่ อ่าไม่แน่นะคะรางวัลใหญ่จริงๆค่ะเออแจ็คพอตก็ได้ว่ากันไปเลยนะใครมีเรื่องของปัญหาคดีความฟ้องร้องอืมชัดเจนเลยค่ะชัยชนะเป็นของท่านอย่างแน่นอนค่ะเออท่านถูกแบบประกาศมีชื่อเสียงอ่ะนะอ่าใครที่เป็นดารานักร้องนักแสดงอุ้ยร่ำรวยมากนะเป็นช่วงขาขึ้นของดวงชาวมีนนะคะอ่าในเดือนเมษาเป็นเดือนที่จะต้องกอบโกยอ่าอยากทำอะไรในเดือนนี้ทำเลยค่ะสำเร็จแน่นอนต่อไปในเดือนพฤษภาคมไพ่ขยายหนึ่งดาบเป็นเด็กถือเหรียญก็ยังเป็นข่าวดีค่ะถ้ารายได้มันก็ อาจจะไม่ก้อนใหญ่เท่าเดือนเมษาแต่เขาเข้ามาตลอดนะอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้ได้ทำตลอดมีข่าวดีเข้ามาตลอดแล้วค่ะอ่าเดือนพฤษภาคมอ่ะเดือนมิถุนายนไพ่อะไรขยายอ่าสองดาบนะคะอาจจะมีความ กังวลในการตัดสินใจบางเรื่องเข้ามาแล้วล่ะอยู่ที่ท่านแล้วว่าจะเลือกอันไหนอ่าเลือกไปซ้ายไปขวาถ้าความรักเลือกคนที่หนึ่งคนที่สองโอ้เสน่ห์แรงก็ได้นะคะหรือมีงานเข้ามาสองงานท่านตัดสินใจไม่ถูกก็ได้ว่าจะเลือกงานที่หนึ่งหรืองานที่สองอะไรประมาณนี้มันเป็นความที่จะต้องตัดสินใจนะเดี๋ยวอาจารย์ขอขยายเพิ่มหน่อยนะคะ ถ้าเป็นงานที่หนึ่งนะสมมุติว่าอ้าวงานที่หนึ่งหรือสิ่งที่หนึ่งอ่ะ ท่านควรเลือกอะไรนะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายดูซิว่าไพ่จะให้ข้อมูลว่าไง โอเคค่ะถ้าเป็นเหตุการณ์ที่สองเนี่ยนะ อาจารย์มองว่า เอ่อจะเป็นสิ่งที่ท่าน ไม่ได้ ทำแล้วมันมีความสุขอะนะอ่ะถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยสมมุติว่า ท่านอยู่ในเคสที่ว่าจะจะทำงานเก่าเก่าดีไหมกลับไปบริษัทเดิมกลับไปที่เดิมหรือสิ่งเก่าๆอันนี้ไม่ work ค่ะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแต่ถ้าท่าน เลือกอันใหม่อย่างเงี้ย Chariot กับ The Fool ท่านเป็นอิสระเลยแล้วมันสำเร็จมันมีความสุขมันท้าทายมันได้ให้เราหาประสบการณ์ใหม่ๆไงคะ เพราะฉะนั้นเลือกที่จะไปดีที่สุดค่ะไพ่จะบอกงั้นนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ